มาดูชาว Tri Petch ไอทีในหนึ่งวันกัน
เริ่มจากลง บี ที เอส สถานีพหลโยธิน ยี่สิบสี่ ออกทางออกหนึ่ง เดินตรงมาประมาณแค่ สองร้อย เมตรก็ถึงประตูบริษัทแล้ว จากนั้นนั่งรอรถ shuttle car ไปตึกออฟฟิศกันเลย
นั่งรถมาแป๊บเดียวก็ถึงออฟฟิศแล้ว
ใครยังไม่กินข้าวเช้าก็มากดของกินเบาๆได้
หรือใครอยากเติมพลังให้ fresh fresh ชากาแฟก็มีเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นเต่าบินอเมซอนสะดวกแบบไหนก็จัดเลย
ลืมบอกไปเราทำงานแบบ Hybrid Working ไม่ต้องเข้าออฟฟิศทุกวัน แถมไม่ต้องสแกนเวลาเข้างานด้วย
การแต่งกายก็สบายๆ ไม่มียูนิฟอร์ม และวันศุกร์ก็เป็น Casual Friday ด้วยนะ ถึงแล้วออฟฟิศของเราที่ทำงานเราก็จะเป็น co-working space ตกแต่งแบบชิลๆสไตล์คาเฟ่ มีหลายโซนให้นั่งทำงานได้ ใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็ย้ายมุมนั่งได้เลย แถมมีphone booth แล้วก็มีโซนสำหรับการประชุมเล็กๆด้วย ช่วงไหนว่างๆ แวะมาตอบคำถาม Happily สักหน่อย Happily ก็คือโปรแกรม engagement ของเราอย่างหนึ่ง ที่จะสำรวจความสุขของเรา และสามารถแสดงความขอบคุณเพื่อนร่วมงาน โดยการให้เหรียญเพื่อนได้ และยัง feedback management ได้อีกด้วย
เฮ้ยบ่ายๆ แรงเริ่มตกมาเติมคาเฟอีนกันหน่อย ที่ออฟฟิศเราก็มี coffee zone ไว้ให้ด้วยละ
นั่งปั่นงานไปไปมาๆก็ถึงเวลาเลิกงานซะแล้ว เฮ้ย นั่งนานๆก็เมื่อยเหมือนกันนะเนี่ย วันนี้มีเล่นโยคะไหมนะ ชวนเพื่อนไปออกกำลังกายที่จิมชั้นสิบดีกว่า และนี่ก็คือหนึ่งวันของชาว Tri Petch ไอทีค่ะ ไปก่อนนะทุกคน